ตอนที่ 28 หลายวันต่อมาหลังจากที่เขาต้องกลับไปสะสางงานที่กองท่วมหัวที่ไร่ เธอจึงต้องใช้ชีวิตตามลำพัง แต่ก็ใช่ว่าจะเหงาเมื่อพ่อคุณขยันโทรหาซะเหลือเกิน ค่ะ รู้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาของเสร็จก็รีบกลับเลย ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณรีบไปทำงานเถอะ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนบ้างนะคะ ฉันเป็นห่วง รักเหมือนกันค่ะ แค่นี้นะ ฉันต้องไปเก็บของก่อน การคุยสายกับเขาทุกครั้ง เป็นต้องปิดท้ายด้วยคำว่ารักเสมอ ก็พ่อคุณขยันบอกรักเสียเหลือเกินนี่นา ถ้าเธอไม่บอกตอบ เกรงว่าพ่อคุณจะงอแงจะไม่ยอมวาง ครั้นพอวางสายเสร็จ เธอจึงรีบเก็บของที่ต้องการลงกระเป๋า โดยไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไม่งั้นก็จะถูกพ่อคุณโทรมาตามยิกยิกอีก แต่ยังไม่ทันเสร็จ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นซะก่อน ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ย มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เธอเปิดประตูมาเจอสามสาว ก็ตกใจประหนึ่งคนมีชนักติดหลัง ก็มาปาร์ตี้สละโสดของฉันกับอีวาไง ศิศิราบอก พลางแทรกตัวเข้ามาในห้อง โดยไม่ต้องรอให้เจ้าของอนุญาต เอ้า แล้วทำไมต้องเป็นที่ห้องฉันด้วยเนี่ย ทำไมไม่ไปที่ห้องพวกแกเล่า เธอทำหน้าว้าวุ่น พลางมองไปที่ข้าวของที่ตัวเองจัดค้างไว้ ก่อนจะค่อยๆขยับเข้าไป แล้วใช้เท้าเขี่ยมันเข้าไปใต้เตียง โดยยังไม่อยากตอบคำถามเพื่อนตอนนี้ นี่ถ้าสองคนนั้นรู้ มีหวังเธอถูกซักจนตัวซีดแน่ ก็ห้องพวกฉันมีผู้ชายอยู่ด้วย แบบนั้นจะปาร์ตี้สนุกกันได้ยังไง แวววิวาอาสาตอบให้ แล้วแบบนี้เนี่ยนะ สนุก เธอมองเพื่อนๆที่นั่งกองอยู่กับพื้น สภาพช่างห่างไกลจากคำว่าปาร์ตี้อีกโข ก็ต้องสนุกสิ ที่ไหนที่มีพวกเราสามคนอยู่ด้วยกัน ที่นั่นก็สนุกทั้งนั้นแหละ ศิศิราหันมาพยักพเยิดอย่างรู้กัน เอ้า แล้วหนูล่ะ หนูไม่อยากกลายเป็นส่วนเกินนะ รับหนูเข้ากลุ่มด้วยสิ มีนาที่นั่งอยู่ด้วยโวยวายทันที ว่าไง รับไหมวะพวกเรา ศิศิราแซงหันไปถามเพื่อนสีหน้าจริงจัง รับก็ได้ แต่มัดต้องมาดื่มน้ำสาบานกับพวกพี่ก่อน เป็นอันว่าได้กลุ่มโดยสมบูรณ์ มีนาได้ฟังที่แวววิวาบอก ถึงกับตาโตทันที เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีกรีดเลือดดื่มน้ำสาบานกันด้วยอะ เฮ้อ ฉันกลัวเลือด ฉันคงยอมกรีดให้แกอยู่หรอก นี่ สมัยถึงนี่ แวววิวาว่าพลางยกขวดเหล้าขึ้นมาโชว์ อ๋อ นึกว่าอะไร ถ้าเป็นอันเนี้ยก็จัดมาได้เลยค่ะ มีนายิ้มแต้ทันที เมื่อมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เอ้า แล้วแกจะยืนอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมพรีม แล้วนั่นแต่งตัวซะสวยอ่ะ จะออกไปไหนเหรอ เอ๊ะ แต่ปกติแกไม่ค่อยชอบออกไปไหนตอนดึกๆนี่นา หรือว่าวันนี้มีอะไร ศิศิราหลีตามองมาอย่างจับผิดทำเอาคนถูกมองร้อนตัวรีบปฏิเสธ เปล่าไม่ได้จะไปไหน ให้ตายสิเป็นเพราะชุดที่เขาซื้อให้มันเลยทำให้เธอดูน่าสงสัยแต่พักหลังมานี้เธอก็ใส่แต่ชุดพวกนี้จนเคยชินแล้วนี่นาคงมีแต่เพื่อนเธอนี่แหละที่ยังไม่ชิน เอ้าถ้าเปล่างั้นก็รีบมานี่เลยมาชงเหล้าให้ผู้ฉันกินซะดีๆ พริมลตารีบทำตามอย่างว่าง่ายโดยไม่อยากถูกซักเรื่องเสื้อผ้าอีก เฮ้ยแปลกแฮะดื่มไปตั้งหลายแก้วทำไมไม่เมาวะหรือว่าแอลกอฮอล์มันจะทำปฏิกิริยาแต่เฉพาะเวลาอยู่กับผู้ชาย ศิศิรามองแก้วเหล้าแล้วขมวดคิ้ว บ่นอะไรของแกสิและปฏิกิริยาอะไรของแกเมาหรือเปล่าเนี่ย แววิวาแซงล้อ นั่นสิปกติถ้าดื่มเข้าไปขนาดเนี้ยฉันต้องนอนสลบเหมือดไปแล้วไอ้พรีมแกใส่อะไรลงไปในเหล้าเนี่ยทำไมกินเท่าไหร่ก็ไม่เมาเลยล่ะ คนที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวถึงกับสะดุ้งโหยงก่อนโวยวายกลบเกลื่อน อะไรของแกฉันก็ใส่ปกติเหมือนที่เคยชงให้แกกินทุกทีนั่นแหละ เธอว่าพลางเหลือบมองนาฬิกาด้วยกลัวว่าคนขี้หวงจะโทรมาตามอีก นี่คือปกติที่พวกพี่กินกันเหรอ มีนาอดถามไม่ได้แล้วก็ได้คำตอบเป็นการพยักหน้าของทั้งสามคน กินแบบเนี้ยกินทั้งคืนก็ไม่เมาหรอกค่ะ มีนาเสริมอีก ก็เพราะไม่อยากให้เมาไงพี่ก็เลยใส่ไปแค่แก้วละหยดสองหยดที่เหลือก็โซดาล้วนๆอ่ะอย่างวันนี้ก็ดีหน่อยไม่ใช่โซดาแต่เป็นน้ำอัดลมแทนกินแล้วสติครบถ้วนที่สำคัญไม่เปลืองด้วย คนชงเหล้าอย่างพิมรตาบอกหน้าตาเฉย ถึงว่าทำไมรู้สึกเหมือนปาร์ตี้น้ำอัดลมนี่ถ้ากินแบบนี้กันทั้งคืนน่ะไม่ได้เมาหรอกแต่จะเป็นเบาหวานแทน มีนาทำหน้าแหย่ทันที ถึงว่าทำไมเวลากินกับแกกับเวลากินกับบอสทำไมมันถึงได้ต่างกันให้ตายสิแกรู้ไหมว่าเวลาฉันกินเหล้ากับบอสทีไรอ่ะฉันเมาเหมือนหมาทุกทีนี่อุตส่าห์หลงคิดมาตลอดว่าเหล้าที่แกชงมีปัญหาที่แท้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เหล้าแต่อยู่ที่แก ศิศิราชี้มาที่เธออย่างกล่าวหา จริงด้วยไอ้พรีมแกทำให้พวกฉันหลงคิดว่าตัวเองคอแข็งเหิมเกริมกระดกเหล้าประหนึ่งน้ำเปล่าแล้วเป็นไง แวววิวาเสริมขึ้นมาด้วยอีกคน ก็ได้สามีอย่างทุกวันนี้ไงแกสองคนน่ะต้องขอบคุณฉันถึงจะถูกนี่ถ้าไม่ได้ฉันน่ะป่านนี้แกสองคนก็ยังไม่ได้แต่งงาน เธอยักไหล่ทำหน้าประหนึ่งภูมิใจที่ทำให้เพื่อนได้สามี เออจริงเราควรขอบคุณใช่ไหมสิ แวววิวาหันไปปรึกษาผู้เสียหายอีกคน ถึงอย่างนั้นก็เหอะเกิดเราไปเมาที่อื่นที่ไม่ใช่คุณพาคินกับคุณพากรล่ะแกจะว่ายังไง ศิศิรายังคงโวยวายไม่เลิกในขณะที่ตัวต้นเหตุกลับยังทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ก็บะไลไง พริมรตาแซงพูดติดตลก แต่เพื่อนทั้งสองกลับทำหน้ายักษ์ตอบกลับมา เธอจึงรีบพูดต่อ โอเคโอเค ฉันผิดเองแหละที่ลืมคิดเรื่องนี้ แต่ที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าหวังดี เห็นพวกแกอยากกินเหมือนคนอื่น ฉันก็เลยจัดให้ แต่ก็ไม่อยากให้พวกแกเสียสุขภาพ เพราะไอ้ของมึนเมาพวกนี้ไง อีกอย่างปกติเวลาจะกิน เราก็จะต้องกินด้วยกันตลอด ใครจะไปคิดว่าพวกแกจะกล้าหาญชาญชัยไปกินกับผู้ชายแบบนั้นล่ะ ว่าแล้วเธอก็อดเหน็บด้วยไม่ได้ ทำคนถูกเหน็บถึงกับนั่งเฉยไม่ไหว เฮ้ย แต่แก ศิศิราตั้งท่าจะเถียงขึ้นมาอีก มีนาจึงรีบห้ามทับซะก่อน โอเค โอเค ไม่ต้องเถียงกันแล้วค่ะ จะมาปาร์ตี้กันไม่ใช่หรอ อย่าทำให้บรรยากาศงานกร่อยสิคะ อุตส่าห์มาสนุกกันทั้งทีอ่ะ เอาเป็นว่าหน้าที่ชงเหล้าปล่อยให้เป็นหน้าที่หนูเองค่ะ ฉลองที่วันนี้หนูได้เข้ากลุ่มด้วย หนูจะชงให้สุดฝีมือ เชื่อมือบาร์เทนดี้เก่าอย่างหนูได้ คืนนี้ไม่เมาไม่เลิกค่ะ มีนาว่าพลางขยับมานั่งแทนที่บาร์เทนดี้มือสมัครเล่นอย่างพริมรตา จะดีเหรอ คนไม่ค่อยอยากเมาทำหน้าเป็นกังวล แต่ก็ขยับให้แต่โดยดี ดีสิคะ เราไม่ได้ไปข้างนอกซะหน่อย ต่อให้เมาแอะแค่ไหนก็ไม่อันตราย มาส่งแก้วมาค่ะ ว่าแล้วสาวๆก็ทยอยส่งแก้วให้บาร์เทนดี้มือฉมัง ผ่านมาเกือบชั่วโมง บาร์เทนดี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เหล้าถูกผสมในสัดส่วนกำลังดี กินแล้วไม่ได้เมาจนขาดสติ แต่ก็รู้สึกผ่อนคลาย ที่สำคัญมันทำให้บรรยากาศดูสนุกสนานแล้วก็ครึกครื้นขึ้น ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อย จู่ๆศิศิราก็ลุกขึ้นมาวาดลวดลายตั้งแต่เพลงยังไม่เริ่ม ดีมาก รู้ใจเจ้ ไม่เหมือนใครบางคน เฉยมาก ไม่รู้จักเพลงที่มีงูได้ไงอะ พูดถึงงู จู่ๆก็คิดถึงงูขึ้นมา งูตัวใหญ่มากด้วย ดูเหมือนเหล้าสูตรนี้ของบาร์เทนดี้ถึงจะไม่ทำให้เมาจนหลับ แต่ก็ทำให้คนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาว พูดมากขึ้นอีกเท่าตัว ที่สำคัญดันพูดเรื่องอย่างว่าต่อหน้าสาวพรหมจรรย์อย่างมีนา พี่สีพูดอะไรของพี่เนี่ย เมาแล้วลามกนะเราเนี่ย มีนาถึงกับหน้าแดง อ๋อ โทษโทษโทษ ลืมไปว่าแกกับไอ้พรีมยังซิงอยู่ ใช่ไหมว่าพรีม คนถูกทักสะดุ้งก่อนจะชะงักนิ่งไป บ้าจริง ก็เพราะคุณทูลหัวของเธอ เล่นหื่นเช้าหื่นเย็นออกขนาดนั้น ถ้ายังซิงก็แปลกแล้ว อย่าบอกนะว่าแกแอบไปเปิดซิง โดยที่ไม่บอกพวกฉันสองคนน่ะ ศิศิราหรี่ตามองอย่างจับผิด เปล่า เธออึกอัก แล้วก็ประหม่าจนต้องยกแก้วเหล้าขึ้นดื่ม เปล่าแล้วทำไมต้องทำท่ามีพิรุธแบบนั้นด้วยอ่ะ คนที่จ้องจับผิดยังคงคาดคั้นเพื่อนต่อ แล้วแกล่ะจะมาจ้องจับผิดอะไรฉันนักหนา จะมาปาร์ตี้ไม่ใช่หรือไง เธอแซงโวยวายกลบเกลื่อน เออ จริง เรามาปาร์ตี้สละโสดกันนะเว้ยสิ ปล่อยคนโสดไปเถอะ จะไปหาเรื่องคนที่ไม่เคยเสียซิง ให้มันได้อะไรวะ พูดไปมันก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องถูกลากขึ้นเตียงทุกวันหรอก เออ แต่จะว่าไปอ่ะ ก็น่าเสียดายนะ ถ้าไอ้พรีมมันมีแฟน เราจะได้แต่งงานพร้อมกันไปเลยทีเดียว3คู่เนาะ คำพูดของแวววิวาทำเอาพริมรตาถึงกับสะอึก จะบอกได้ไงว่าเธอเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนดี ถึงของเธอจะไม่ได้เริ่มต้นที่เตียงเถอะ แต่สุดท้ายก็จบที่เตียงเหมือนกัน โอ้ย พวกพี่ก็พูดซะหนูอยากเสียสิ่งบ้างเลยอะ มีนาแซงพูดติดตลก แต่มันกลับทำให้ทั้งสามสาว หันขวับมามองเป็นตาเดียว หยุดเลยนะยีเด็กแก่แดด แกเพิ่งจะอายุเท่าไหร่ ยังไม่ต้องรีบ ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ ถ้าว่างมากก็ไปเรียนต่อโทโน่น จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน เดี๋ยวเถอะ แก่แดดมากๆอ่ะ ฉันจะส่งแกไปอยู่กับครูศิริซะเลย ศิศิราหันมาขู่เสียงเขียว โอ้ยอย่าชินะพี่ ขืนไปอยู่กับแม่พี่อ่ะ ชาตินี้ทั้งชาติหนูคงหาผัวไม่ได้ อีกอย่างหนูเรียนจบแล้ว มีงานทำแล้ว ไม่ใช่เด็กๆแล้ว ทำไมถึงชอบหาว่าหนูแก่แดดกันนักนะ มีนาทำหน้างอ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถ้าแกจะมีแฟนน่ะ แกต้องส่งมาให้พวกพี่สแกนก่อน เข้าใจไหม ศิศิราสั่งอีก ในขณะที่อีกสองสาวก็พยักหน้าเห็นพ้องต้องกัน รับทราบค่ะ เอาเป็นว่าถ้าหนูมีแฟนหนูจะปรึกษาพวกพี่ก่อน ว่าแต่คนมีแฟนเขาจำเป็นต้องมีชุดคอสเพลย์กันทุกคู่เลยเหรอพี่ หนูจะได้ซื้อไว้แต่เนิ่นๆ เผื่อต้องใช้จะได้ไม่ฉุกละหุกเหมือนพี่ไง นี่รู้ไหมวันนั้นน่ะชุดคอสเพลย์ของพี่อ่ะทำคนทั้งรถเงียบกันหมดเลยนะ ว่าแต่ไอชุดแบบนั้นน่ะมันเอาไว้ใส่กันได้จริงๆอ่ะ ใส่แล้วคงโหวงเหวงน่าดูเลยเนอะ ชุดคอสเพลย์ที่มีนาพูดถึงทำศิศิราพลอยนึกขึ้นมาได้ด้วย เออ จริงด้วย มัวแต่ยุ่งๆ ลืมเรื่องชุดไปเลย แล้วตกลงชุดพี่อยู่ไหนเนี่ย การทวงถามของศิศิราทำเอาพริมรตาสะดุ้งอีกครั้ง ให้ตายสิ คนมีชนักติดหลัง มันรู้สึกกังวลอย่างนี้นี่เอง ล่าสุดก็ลืมอยู่บนรถพ่อเลี้ยงพี่ไม้มั้งอะหนูเองก็ไม่แน่ใจอะ คำตอบของมีนาทำเอาผู้เกี่ยวข้องลอบกลืนน้ำลาย แล้วพ่อเลี้ยงพี่ไม้มาเกี่ยวอะไรด้วยอะนี่มันเรื่องอะไร ใครตอบฉันได้บ้าง พรีม แกรู้เรื่องนี้ไหมอะ คนถูกเรียกสะดุ้งตัวโยนจนผิดสังเกต แต่นับว่าโชคยังช่วย ทันทีที่เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูทำทุกคนหันมามองหน้ากัน พริมรตาจึงฉวยโอกาสนี้เปลี่ยนเรื่อง แกนัดใครมาอีกหรือเปล่าสิ ศิศิราส่ายหน้าเป็นพลวันทำให้เจ้าของห้องจำต้องลุกไปดูเอง และภาพที่เห็นทางช่องตาแมว ก็ทำให้เธอจำต้องเปิดประตูอย่างช่วยไม่ได้ คุณกรณ์ ทันทีที่เห็นแขกไม่ได้รับเชิญก้าวเข้ามาในห้อง ศิศิราก็ครางออกมา ขณะที่หัวคิ้วทั้งสองข้างก็ขมวดเข้าหากัน คุณมาทำอะไรที่นี่คะ ก็มันดึกแล้ว ผมก็เลยมารับคุณ ไปกลับบ้านกันเถอะ ภากรทำหน้าออดอ้อน แต่ฉันบอกคุณแล้วนี่คะ ว่าคืนนี้ฉันจะค้างที่นี่ แล้วคุณก็ตกลงแล้วด้วยอ่ะ ศิศิราทำหน้ายุ่ง ในขณะที่คนอื่นๆ ก็ไม่กล้าพูดอะไรสักคำ ก็ผมคิดถึงคุณน่ะ คนเคยนอนกอดกันทุกวัน พอไม่ได้กอดมันก็นอนไม่หลับ กลับไปนอนด้วยกันนะครับคนดี ภากรออดอ้อนเสียงหวาน แต่ทุกคนอุตส่าห์มาเพื่อฉันนะคะ แล้วถ้าฉันกลับก่อน คนอื่นจะรู้สึกยังไง ศิศิราพยายามบอกเหตุผล ไม่เป็นไรหรอกสิ แกไปเถอะ อย่าลืมสิว่าคนสละโสดไม่ได้มีแค่แกซะเมื่อไหร่อ่ะ ไอ้วามันก็ยังอยู่ เดี๋ยวพวกฉันสนุกกันต่อเองได้ แกพาคุณพากรกลับไปนอนเหอะ ไม่ต้องห่วงทางนี้ พริมรตาบอกด้วยความเห็นใจ โดยได้ยินว่าอีกฝ่ายนอนไม่หลับ เธอจึงอดคิดถึงผู้ชายของตัวเองไม่ได้ โอเค กลับก็กลับค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะทุกคน เออยายมัด แล้วแกล่ะ จะกลับยังไง ศิศิราหันมาถาม ก่อนเดินออกจากห้อง ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะฉันเอาตัวรอดได้ ห่วงตัวเองเถอะ จะได้นอนไหมอย่างคืนนี้น่ะ มีนาล้อเลียนพี่สาว เดี๋ยวเหอะยายเด็กแกแดด ศิศิราคาดโทษน้องสาว พลางยิ้มเขินอาย ก่อนจะรีบเดินออกไปจากห้องเร็วๆ เฮ้ย เธอถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะหันไปมองสองคนที่เหลือ วันนี้แกดูแปลกๆนะพรีม เหมือนไม่อยากให้พวกฉันมายังไงก็ไม่รู้อะหรือว่าแกมีเรื่องอะไรที่ปิดบังฉันอยู่ แวววิวารีตา พลางคาดคั้น จะบ้าเหรอ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ อยากกินนะไม่ใช่เหรอเล่าน่ะ รีบๆกินเข้าไป จะได้สงบปากสงบคำสักที เธอว่าพลางยกแก้วเหล้ากรอกปากเพื่อน ก่อนจะเหลือบไปมองโทรศัพท์ที่ปิดเสียงเอาไว้ด้วยความแปลกใจ เพราะปกติเขามักจะโทรหาบ่อยๆ แต่ตอนนี้กลับเงียบจนผิดปกติ ใจหนึ่งก็โล่งอกที่เขาไม่โทรมาให้เพื่อนต้องสงสัย แต่อีกใจก็กำลังเป็นห่วง แกมน้อยใจนิดๆ เชื่อเถอะว่าไม่ใช่แค่เขาที่ติดเธอ แม้แต่เธอเองก็ติดเขาไม่แพ้กันชักพิรุธเยอะเข้าไปทุกที โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วโว้ย บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่ามีเรื่องอะไร คนอยากรู้เรื่องเพื่อนจนทนไม่ไหว โถมตัวไปกักตัวเพื่อน เพื่อเค้นเอาความจริง ไม่มี ออกไปห่างๆได้ไหมเล่ามันอึดอัด เธอปฏิเสธเสียงสูง พร้อมกับพยายามผลักอีกฝ่ายออก แต่มันกลับยิ่งดูมีพิรุธหนักกว่าเดิม จะไม่มีได้ไงอ่ะ ก็แก ยังไม่ทันที่แวววิวาจะได้พูดต่อจนจบ เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นอีก ก๊อกก๊อกก๊อก พริมลตาได้โอกาส ผลักเพื่อนออกแล้วรีบวิ่งไปเปิดประตู โดยไม่ดูก่อนด้วยซ้ำว่าใคร ท่านประธาน เธอครางเรียกอีกฝ่ายด้วยความแปลกใจ ก่อนจะนึกอะไรดีๆขึ้นมาได้ มารับยีวาใช่ไหมคะ เชิญเลยค่ะใหญ่นั่นน่ะ เริ่มเมาพอดี ขืนให้อยู่ต่อ คงเมาแอนอนเกลือกกลิ้งอยู่ที่พื้นหน้าเกลียดตายเลยค่ะ เฮ้ย ฉันไม่ได้เมา อย่ามาใส่ใครฉันนะนางเพื่อนตัวดี นี่แกคิดจะใช้วิธีนี้ไล่ให้ฉันกลับไปใช่ไหมนางเพื่อนตัวแสบ แวววิวาโวยลั่น ทำท่าจะเข้ามาลากเพื่อนไปชำระคดีความ แต่กลับกลายเป็นตัวเองที่ถูกลากไป นี่เมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ท่านประธานอย่างพากรทำท่าขึงขัง ขณะกักตัวคนถูกใส่ไคล้ไว้ในอ้อมแขน เห็นเพื่อนถูกจับเอาไว้แบบนี้ พริมรตาถึงกับยิ้มชอบใจ คุณก็ไปบ้าจี้ตามไอ้พรีมอ่ะฉันไม่ได้เมา โอ้ยปล่อยก่อนได้ไหมเล่า ขอฉันจัดการหยิบเพื่อนตัวแสบก่อน พริมลตาถึงกับถอยกรูดทันทีที่ได้ยิน แต่ก็โล่งใจได้เมื่ออีกฝ่ายไม่ได้ปล่อยตามที่เพื่อนต้องการ กลับได้แล้วแวววิวา ผมไม่ไว้ใจให้คุณเมา เดี๋ยวก็ได้เข้าห้องคนอื่นเขามั่วซั่วอีก คนกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ว่าพลางลากแวววิวาออกไปที่ประตู โอ้ยก็บอกว่าไม่ได้เมาอ่ะทำไมไม่เชื่อกันบ้างเนี่ย แวววิวาเอามือยันประตูไว้ ไม่ยอมออกไปง่ายๆ โดยยังมีบางอย่างที่อยากจะรู้ทำให้เจ้าของห้องจำต้องพูดต่อ คนเมาก็ต้องบอกว่าตัวเองไม่เมาเท่านั้นแหละ ฉันว่ารีบพามันกลับไปเถอะค่ะท่านประธาน เกิดมันเมาแล้วออกไปเคาะประตูห้องโน้นห้องนี้จะแย่เอา อพาร์ตเมนต์เนี้ยยิ่งมีแต่คนน่ากลัวน่ากลัวเท่านั้นด้วย พริมลตาพูดไปก็ต้องกลั้นขำไปกับสีหน้าของเพื่อน ที่มองมาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อเธอให้ได้ กระทั่งรายนั้นก็ถูกอุ้มออกไปในที่สุด ฝากไว้ก่อนเถอะนางเพื่อนชั่ว แวววิวาโวยวายลั่นก่อนถูกอุ้มออกไป เฮ้ย เธอถอนหายใจเบาๆ หลังจัดการกับเพื่อนที่ชอบคาดคั้นได้ ทีนี้ก็คงเหลือแค่ เธอหันขวับไปมองหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ ซึ่งรายนั้นก็มองมาตาแป๋ว พลางยิ้มแย่ๆให้ ถึงตาหนูแล้วสินะ หลังจากนั่งดูเหตุการณ์เงียบๆอยู่นานสองนาน มีนาก็พอจะจับต้นชนปลายได้ว่าตัวเองไม่ควรอยู่ต่อ จึงรีบหยิบกระเป๋าแล้วเดินออกไปอย่างว่าง่าย เฮ้ย เธอพ่นลมหายใจหนักๆออกมา หลังจากที่ห้องทั้งห้องกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เธอไม่รอช้า รีบกระโจนไปคว้าโทรศัพท์ เพื่อโทรหาคนที่คิดถึงสุดหัวใจ แต่เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีก โอ้ย ลืมของอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เธอรีบเดินเปิดประตู ด้วยหันไปเห็นเอกสารที่มีนาวางลืมไว้ จึงคิดว่าเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมีนา แต่ทันทีที่เปิดประตู มือปริศนาก็เอาผ้าเย็นๆ ยื่นมาปิดจมูกเธอ จากนั้นทุกอย่างก็วูบดับไป